แต่พอดีว่าเจ้าผู้ครองนครโรมันในตอนนั้นเนี่ย
เฮ้ย
ต้องการปฏิทินออกมา
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ TED Talk
มี
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้ว นี่ยังสิ้นปียังไม่มีท่าเปิดตัวเลย
สงสัยต้องคิดท่าเปิดตัวแล้ว สวัสดีครับ
<laughs> เหมือนเดิมเลย
รู้ก็ยังไม่รู้คิดยังไงโอเค channel เราก็ทำมาครบ1ปีพอดีกับคอนเทนต์วันนี้นะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคอนเทนต์กันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเนื้อหาดีๆอย่างเช่น channel นี้ด้วยนะครับ
ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมี
อย่าบอกนะ
คอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับวันสิ้นปีมาให้เป็นความรู้ท่านผู้ชมประดับความรู้ไว้ว่า เกี่ยวกับวันสิ้นปีเนี่ยว่าวันสิ้นปีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
วัน เฮ้ยจุดกำเนิดเลย
จุดกำเนิดของวันสิ้นปีเราก็จะเข้าใจกันว่าวันสิ้นปีเนี่ยมันคือวันที่31ธันวาคม ซึ่งใช้เป็นหลักสากลทั่วโลกอยู่แล้ว
เออ
เมื่อก่อนแต่ว่าต้นกำเนิดของมันเนี่ยมันก็มาจากพวกอาณาจักรโรมันอาณาจักรกรีกโบราณ
อ๋อเออ
ซึ่งคิดค้นปฏิทินขึ้นมา
นั่นคือจุดกำเนิดว่าเขามีแบบแผนขึ้นมาแล้วเป็น format
ใช่ใช่ โดยที่เขาก็ ดูจากพวกดวงดาวจันทรคติดวงดาว
เออ ดูจากน้ำดูจากลม
ดูจากอะไรก็ตามแต่ดูจากธรรมชาติว่า เวลาในหนึ่งรอบปฏิทินเนี่ย มันจะ
อ่า เท่ากับการหมุนบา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 
365 วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยเขาไม่ได้คำนวณจากตรงนั้นเลย
คือ มึงคิดดูว่า มึงจะไปดวงดาวไม่มีเป็นล้านดวง
อ่า
มึงจะไปดูให้ได้ยังไงว่า ดูให้มันครบทุกดวงแล้วมาคำนวณอ่ะมันคำนวณไม่ทัน แต่พอดีว่าเจ้าผู้ครองนครโรมันในตอนนั้นเนี่ย
เฮ้ย
ต้องการปฏิทินออกมา
เฮ้ยเขา
ต้องการปฏิทินออกมาให้ได้เลย
ไม่งั้นเขาจะนัดคนอื่นยังไงอะ
ใช่มันจะต้องแบบดูให้ครบวันให้ได้ก็ไปสั่งพวกนี้มาสั่งพวกแบบว่าเขาเรียกว่านักปราชญ์อะไรอย่างเงี้ยไปทำปฏิทินมาให้กูนักปราชญ์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเว้ย
เฮ้ยเออดิงงอยู่เลย
ก็เลยต้องออกปฏิทินมั่วๆออกมาก่อน
เฮ้ย
ดูแล้วนะดูเป็นปีๆเลยไอ้เหี้ยคิดไม่ออกเว้ย
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อนใส่ให้มันครบแล้วก็
แต่ตอนนั้นถ้าเดาก็คงจะต้องมีละหนึ่งสองสามมีตัวเลขเกิดขึ้นแล้ว
ต้องมีเขาต้องคิดแล้วแหละว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มันดูน่าเชื่อถือวะ
จะ ไล่ลำดับยังไง
จะต้องทำยังไงให้ไอ้โง่เนี่ย
เออ
เชื่อถือวะก็ต้องแบบใส่1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึง 30เดี๋ยววันตรงกันเท่ากับ30วันเดี๋ยวมันจะสงสัยอีกดังนั้นบางวันก็เลยต้องมี28 วัน29วัน
น่าจะนคร อ่ะ 29 อะไรก็ว่ากันไป
31วันเอ้ยเดือนกุมภาเดี๋ยวต้องสลับกันหน่อยเว้ย
เฮ้ย คิดให้เยอะกันหน่อย
จะได้ดูคิดเยอะหน่อยดูคิดเยอะว่าแบบเฮ้ยกูจะดูจากดวงดาวมานะ4ปีวนมาเนี่ยแม่งควรจะต้องมี28วันนะแต่บางพอครบ4 ปีเนี่ยต้องมี29วัน
เออ เออ 4 ปีปุ๊บ เด้งมาเฮ้ยคิดมา
ทีนี้มึงดูฉลาดแล้วไหม
เอ้ยเอ้ยผมคิดมาเยอะนะครับ
เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อเดือน January
อ่า
February มาตามชื่อดวงดาวนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ตึ๊ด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 
เห็นไหม มันก็ดูฉลาดขึ้นมาแล้วแต่แท้จริงๆแล้วไม่มีหลักการความเป็นจริงเลยเว้ย
ไม่มีการคำนวณเกิดขึ้น
ใช่แต่พอมันมีปฏิทินออกมาแล้วเนี่ย
เป็น format ละ
เป็น format แล้ว มันก็เลยเกิดวันเฉลิมฉลองแรกขึ้นมา2งานนั่นก็คือวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่
ทีเนี้ยยากละ
ทีนี้ยากแล้วว่า
อ้าวสมมุติว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยวันที่1 มกรา เขาเริ่มได้ไงว่าวันนั้นคือวันที่1 มกรา
ก็ปฏิทินมันออกมาแล้วไงมั่วๆไง
มั่วๆก่อนอ่ะสมมติ
แต่ทีเนี้ยคนมันก็เชื่อถือทั่วโลกแล้วตอนแรกเริ่มจากโรมันก่อน
อ๋อ กษัตริย์สั่งไง ใช่ไหมล่ะเจ้านครสั่ง
แล้วมันก็เริ่มเชื่อถือกันทั่วโลกแล้ว
เฮ้ยไออันนี้ดีนะอันนี้ดีนะเอาไปใช้
ต่อมานะ ต่อมาก็เริ่มเชื่อถือคนทั่วโลกแล้วทีนี้ไอ้คนคิดมาทำไงอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายกูไม่คิดว่ามันจะโด่งปฏิทินในรูปแบบนี้มันจะโด่งดังขนาดนั้นเว้ย
เฮ้ย กูมั่วๆมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมั่วขนาดนี้
ไอ้เหี้ย แล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะว่ากูมั่วแต่กูไม่กล้าบอกตรงๆอ่ะ
เดี๋ยวคนมาจับผิด
มันเลยมีการแฝงว่าเฮ้ยกูมั่วขึ้นมานะเว้ยอยู่ในวันสำคัญ2วันนี้ก็คือวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ
ปกติแล้ววันส่งท้ายปีเก่าก่อนจะเข้าสู่วันต้อนรับปีใหม่เลยนะคุณทำอะไร
ก็ไปดูนาฬิกาไง
ดูนาฬิกาตอนใกล้จะเที่ยงคืนใช่ไหม
เฮ้ยถอยหลังอะ
พอนับ 10 9 8 7เขาเรียกว่าอะไร
เขาดาว
มันมาจากคำทับศัพท์ต่างประเทศเว้ย
เขาดาว
ไอ้เหี้ยนั่นมันบอกว่า เฮ้ยให้เรียกอันนี้ว่าเขาดาวนะ
เอ้ยอย่าบอกนะ อันนี้
อันนี้คือกูเดา
อันนี้ปฏิทินอันนี้คือคิดมาปะเนี่ย
มันไม่ได้คิดมาไง
เอ้า
ปฏิทินนี่กูไม่ได้คิดมานะกูถือว่ากูบอกไปแล้วนะว่าเขาเดา
แต่เขาอะ เขาน่าจะเดานะเอ้ย
มาแล้วเนี่ยว่าเอ้ยน่าจะปีใหม่แล้วล่ะน่าจะปีใหม่แล้วล่ะ
นี่ จริงๆ
10 9 8 7 6 5
9 8 7 อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยเขาเดา
เขาเดามาเขามั่วๆเลย
มาไม่ได้มั่วมาทีเนี้ยปัญหามันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ว่า
ทำไมถ้าเราสังเกตคุณผู้ชมเราสังเกตนะ ในช่องของเราอะเรายืมคำต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> ก็มันเป็นคำทับศัพท์
ก็ผมก็ไม่รู้
เขาเดามา
เราจะไปรู้อะไรหมดขนาดนั้นได้ไงรู้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วปะ
รู้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้หนึ่งแล้วกันไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมีความรู้อะไรแหละแต่ว่าเราก็จะสามารถ
เออ เออ
ทางทีมงานของเราก็พร้อมที่จะสอดแทรกความรู้ในมุมอื่นๆเพื่อเปิดโลกทัศน์ของท่านผู้ชมให้ได้มากกว่านี้แล้วกันสำหรับคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้
อ่า
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์จากปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า
ทีเนี้ยรู้แล้ว
ก็หวังว่า Channel จะคงอยู่กับเราต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เดาเหมือนกัน
ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าจะช่วย
ช่วยกันสนับสนุนเขาหรือเปล่า
สนับสนุนเรามากน้อยแค่ไหน
อ่า
ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับช่วยกันสนับสนุนคอนเทนต์ของเราด้วย สำหรับวันนี้คอนเทนต์ดีๆของเราก็ต้องลาไปก่อน
ย้ำว่าดีๆนะ
นะครับ ก็ขอสวัสดี
ปีใหม่
ปีเก่าสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ต้อนรับปี
สวัสดีส่งท้ายสวัสดี
ส่งท้ายก็ขอให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกผู้ชมเจอกับปีที่ดีๆในปี
ให้
2564 หน้านะครับสำหรับวันนี้ปีนี้คอนเทนต์เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ปีหน้าจะเป็นอะไร
สวัสดีครับ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ